สวัสดีนะทุกคนวันนี้เรามาการเอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะ วันนี้ผมจะมาผจญภัยกัน ผมสัญญาไว้กันแล้วว่าคลิปสัญญากับคุณกับพวกคุณไว้แล้วว่าคลิปที่แล้วนั้น ว่าผมไปเจอถ้ำอะไรไม่รู้อะถ้ำอะไรไม่รู้อะแล้วผมบอกว่าเดี๋ยวจะไปผจญภัยโอเคเราเตรียมของผจญภัยกันดีกว่า ตอนแรกนะเราต้องการถ่าน เพื่อปักไฟไม่งั้นอาถรรพ์กันนะ อาถรรพ์นี้ ให้หมดเลยนะให้หมดเลย อย่า โอเคตอนนี้เรามีอยู่เอ่อ สองสแต็กกับอีกสี่สิบอันโอเค เรามีธนูอยู่ห้าสิบโอเคของดีละโอ้เริ่มดีละทีนี้เราต้องซ่อม pickaxe ก่อน โอ้แล้วผู้ชมแล้วผมเห็นดาบเพชรนั่นผมไม่ได้เสกมานะ เชื่อผมเชื่อผมสิผมไม่ได้เสกอะผมหามาเอง เชื่อซะเชื่อกูหน่อย ไอ้ เหี้ยเอ้ยเอาไปเลยแทนไปก็ได้ งั้นซ่อมแล้วกัน กดไม่ได้นี่หมายความว่าอะไรเอ้ย เอ้ย เอ่อ อีกสักสองก้อนแล้วกัน อีเหี้ยไม่น่าเลยกูแม่งโง่ชิบหายเลย อืม สัก สองก้อนน่าจะได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วโอเค จุ๊บ จุ๊บอืม งั้นเราต้องเก็บ อันนี้ไป พวกงูนี่ไปเหี้ยแม่ง ขวานขวานหน่อย ตอนนี้เรามีขนมปังพออยู่เดี๋ยวทุกคน แอปเปิลทองสองอันน่าใช้ได้ ผมมีธนู power farm แล้วนะโอ้แล้วนั้นก็คือผมฟาร์มหลังกล้องอะนะหลังอันนี้ฟาร์มหลังกล้องอันนี้ก็ฟาร์มหลังกล้อง นี่ก็ฟาร์มหลังกล้องนี่ก็ฟาร์มหลังกล้องเหมือนกันฟาร์มวิลเลเจอร์อันเล็กๆของผม แล้วไม่สนใจว่าหน้าตามันจะอุบาทแค่ไหนอย่าไปสนใจมันเถอะ อันนี้วิลเลเจอร์ผมขายเอฟเอฟเฟนชี วีนะทุกคนเขาชื่อบ๊อบบี้ นี่คนขายข้าวขนมปังให้กับผมเขาชื่อเจสันโอเคนะ แล้วเขาไอ้คนนี้เป็นคนขาย mending รู้ไหมกว่ากว่าผมเนี่ยจะได้ mending นี่มันยากแค่ไหน ตอนนี้ผมยังคิดชื่อเขาไม่ออกเลย โอเค ไปไปดู ไปกัน let's go let's go อุ๊ย ข้าลืมไปแล้วเปล่าวะ โอเค ไม่ลืมอะไร ไปกัน let's go Thailand ไม่มีอันโยมาโยฟบัตกันคุณผู้ชม มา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  let's go เออมันนี่ไหมวะ ไม่ใช่ น่าจะอันล่าง เดี๋ยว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 โอ้คุณผู้ชมขอโทษผมผมเผลอกด เอ่มกดกดอัดผมบางทีผมลืมกดอัดคลิปไม่เป็นไรกด ไม่เป็นไร อ่ะคุณผู้ชมเรามาถึงกันแล้วนะ ที่เราจะมาสำรวจกันนะ แบบ ภาพก่อน สว่างหน่อยอ่ะขึ้น เออดีดีสว่าง ขุดกันผมแอบมาดูรอบๆเฉยๆผมไม่ได้เออผมแอบมาดูตรงนี้นะ เออผมไม่ได้ดูเด้อเลยเชื่อผมเชื่อผมคุณดูเชื่อผมเชื่อผมเห็นไหมยังมีแร่อยู่เลยเห็นไหม มืดจังวะ ไม่มีอะไร มี redstone อุ้ยเหล็กใช้ได้ มีเหล็ก ขุดเหล็กเลย อืมการฟาร์มนะ อี พี เนี้ยกับผจญภัยด้วย ภายในถ้ำสุดโหดอะพี่น้อง เดี๋ยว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 แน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 ว โอ้ยแล้วเราจะเอาเอาด้วย เอาแค่นี้พอ อืมลึกจังวะ ไอ้เฮ้ยลึกจังเลยวะ อัลลัมมามันมีชามีคือกูขี้เกียจแล้วนะ ฮู ตรงนี้กันแล้วกัน โอ้ย กันต่อแล้วกัน จึ๊บอืมหืม นอนชั้นล่างอะ ดูอันนี้โอเค อืมหืมอืมหืม อืมหืมเอ้ยสเกลตัน จะเห็นกันนะ อีช็อต จริง จะปวดไฟจะปวดเลยไงล่ะน้องจะปวดเลย ปวดฟี่ปวดลาไอ้ปวดไอ้น้องจะจะปวดฟ้า มันไม่มีเหี้ยอะไรเลยฮะแม่ง โอ้ มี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 ละ เพชร โอ้พี่จ๋าโอ้ฟินเกินเพชรหนึ่งเม็ดไอ้เหี้ยได้ก็ได้เพชรแล้ววะจะเอ๋ตัวเองไม่มีอะไรเลย แม่งเอ้ยไม่มีอะไรเลยไอ้ห่าเดี๋ยวค่อยสำรวจ จนภัยเออมันจะไปสำรวจกันเดียวกันแหละเนาะท่านผู้ชม อือหืออ้าวแล้วกูมาทางไหนวะเนี่ยด้านบนใช่ไหมเออจากด้านบนจะจำผิดใช่ใช่ท่านผู้ชมก็ไม่เตือนท่านผู้ชมไม่เตือนผมเลยว่าผมมาจากด้านบนไม่รู้เรื่องพวกนี้เอ้ยทำอีกนิดนึงโอ้ยหาแม่งเชื่อมันเดียวกันอีกโอเคมีทองใช่ได้ใช่ได้ทองเม็ดเดียวเนี่ยนะไม่เงยอืมโอ้เพชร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 เยอะเพชรเพชรได้ดาบแล้วทำดาบได้แล้วตอนนี้ไม่ไม่เอามาหมายว่ามีดาบไปแล้วผู้ชมก็ช่วยดูหน่อยว่าผมพลาดเพชรเปล่าโอ้ยคัดจมูกจังอืมเอาอันนี้ไปด้วยแล้วกันเอาเอาเบอร์รี่เอาเบอร์รี่เบอร์รี่ปลูกปลูกเอาไปปลูกมืดจังเลยมันเกิดเฮ้ยโอ้โหน้ำมันมันสว่างไอ้เหี้ยฉลาดจริงๆเลยกูนี่อืมไม่เอ็มบอทอร่อยโอ้ยเจ๋อโอ้ยว้าอีเหี้ยเอ้ยแม่งไอ้สัตว์เอ้ยอืมพี่มาแล้วน้องไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูโดนเกลียนเอ้ยเกลียนกูโดนเกลียนเอาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวค่อยผมจะตัดมาตอนที่ได้ของแล้วกันนะโอเคทุกคนตอนนี้ผมกลับมาตรงจุดที่ผมตายแล้วตรงนี้ตรงนี้เลยปักทอดนี่แม่งเลยไอ้เหี้ยนึกว่าเอ็มบอร์ดนึกว่าแค่หมดตัวเดียวไอ้ห่าแม่งโดนลุมกระทืบเลยเหล็กเออว่าวายลบสิบหกก็ยังมีเหล็กอยู่สินะใช่ไหมวะท่านผู้ชม อะไร lapis เหรอ ปิดปะนั่นน่ะ lapis ปะ เดี๋ยวค่อย ไม่เอาดีกว่า เอา เอา เพราะทำตรง enchant แล้ว เราต้องมี lapis ด้วย lapis เอามานี่เดี๋ยวนี้มานี่เลย lapis มานี่เลย กันนี่คือเกม Minecraft เราต้องขุดขุดขุดไปเรื่อยๆ เออเฮ้อ จมคลิปหน้าจะเป็นอะไรดีอะบ้านเพชรไหม เดี๋ยวทำสร้างบ้านเพชรเอาไหมเอาไหมคลิปหน้า เอาไหมท่านผู้ชม โอเค เอา เนาะ <laughs> ไอ้เหี้ยผู้ชมว่ากูยังไม่ได้พูดสักคำเลยไอ้เหี้ยไอ้ช่องบ้านี่ แม่ง อะไรวะ เอาปกติ กูหลอนแล้วไอ้เหี้ย แม่ง อืมมีอะไรไม่มี gravel ถ้าเดินบนไปนะ อืมไหนว่า lapis กูอยู่ไหน กูจะเหล็ก เอาสักหน่อย ก็ไม่ใช่อือหือ อืมไหนว่า lapis กูล่ะ lapis นะเอาอยู่นี่ เอามาอยู่นี่นี่แบบนี้กดกด กด อี แล้วกูจะแล้วกูจะ skip ทำไมวะ skip ทำไมวะเนี่ยเนี่ย นี่จะแล้วจะแล้วไอ้น้องก็จะแล้วไอ้นี่ เป็นของกู อืม อืม นี่ นี่ เออ โอ้ย ขุด lapis lapis จะ lapis เยอะเลย lapis ไอ้น้อง lapis lapis ชิเดชิเดชิดงได้ไปเลยเมื่อกี้อะไรเงี้ย อุ้ยนี่สวยชอบ แล้วแล้วก็แก๊กไปมาแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงมาทำไมวะ แม่ แป๊บนึงนะผู้ชมขอปรับเสียงก่อนโอเคเรียบร้อยผมปรับเสียงเรียบร้อยคุณอาจจะไม่ได้ยินนะ แต่ผมได้ยินไงเออ ใช่ก็ผมไม่อยากให้คุณยินอ่ะ ได้ยินนะ ผมมันขี้ ขี้งก โอ้ย คือขุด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  อืมอือหือ ขุดเลยขุดเลยนะขุดเลย อืมอืม โอ้ย pickaxe กูจะแทกมึง กูจะกลัวทำไมมึงไอ้สัส กลัวทำไมวะ ไอ้แล้วกูจะกลัวทำไมวะไอ้ห่าแม่งเงี้ยแม่ง อืม อู้เหล็กเหล็กเหล็กเอ้ย nice โอ้ยลืมปักไอ้ฮะว่าทำไมมันมืดมืด อืมโอ้ย ลูกเปียกหมดแล้วโอ้ย no โอ้ยปิดสปีด ปีส ปิดโอ้ย ปีเยอะจังเลย ปี เยอะมาก เออปีโคตรเยอะเลยอะนะแม่ง แล้วมีอะไรอย่างอื่นไหมวะโอ้ทอง โอ้โห เปลี่ยนซอมบี้ เบอร์เปลี่ยนแล้ววะ ซอมบี้อยู่ไหนวะไอ้ที่ไม่ทอง เกาะทอง เกาะทองแล้วทุกคน เอาที่รวยที่สุดในเกมเนี้ย อะไรอะไรอะไรก็เรียกว่าของจริง โอเค อ๋ออุ้ย ช่วยเห็นไหมเหล็กด้านบนนู่นน่ะนั่นน่ะบนนู่นน่ะโอ้โหได้นะหวานเจี๊ยบไปนะ ยังหาอยู่ ยังหาทอชอยู่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งเท่าไหร่วะ หนึ่ง stack สอง stack เหมือนเดิมทุกคนอีกนิดนึงนะทุกคนแล้วก็จบคลิปกันเลยนะโอเคไหม เกลียดละไอ้ที่อุ๊ย รอดูรอโอ้ เชี่ยนี่ เหี้ย ซ่ามึง ผู้ชมเอาแค่นี้ก็จบกันไปแล้วนะกับผจญภัยของพวกเราอะ part หน้ามาผจญภัยกันต่อโอเคไหมเอ้ยเอ้ยเอ็กฟูลโตนะในจบกันคลิปกันไปเรื่องไอ้ฟูลโตนะ บาย